อ่าบรรยากาศยังไม่แรงนะครับเนาะ มาอยู่สุขอยู่สาผู้เดียวเลยครับผมสิร้องเพลงให้ฟังครับ ทำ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 มาลองนะครับผมอ่ามาใส่หนูแถวนี้นะครับพิกัดแถวเอียงว่าวัดแถววัดป่านะครับผมมาผู้เดียวนี่ครับผม อ่ามาเล่นในสาเพิ่นนะครับสาเป็นเป็นสาแห่งนะครับสาน้ำพ้นนะครับเนาะผมมาใส่หนูหนีเรื่อยแล้วครับใส่แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นใส่แตะพุ่นละ แต่ไอ้เกี่ยวเขาจะว่าปานนี้บ่ถือพระนะครับเพิ่นสิมาซ้ำเปิดอาลาครับมันหนีคือคนใส่ได้หรอบ่จักครับผม อ่า บรรยากาศในเรื่องครับเนาะไปย่างครับผมบ้านพี่ขาดคนหุงข้าวเป็นไงครับผมเสียงผมคือกันแล้วครับผมยามครับผมแกมมี่ โอเคครับผมเนาะปฏิภาณไปใส่หนูนี่เลยครับบัดนี้ โอ้หน้าตาบ่สดใสก็จะว่านะครับเพราะเขานอนตื่นใหม่ๆเนาะ โอ้ยเนาะหน้าดำคำเครียดหน้าแลหน้าดำก็ทำงานแล้วครับเนาะผู้สาวสำน้อย อ่านี่ครับบรรยากาศเนาะ ตกยามแมลงยามเขาเรียกว่ายามคอแรงครับผม โอ้บัวโป่งครับเนี่ย อ่าเนี่ยพอดีแล้วครับผมจะไปใส่หนูนี่อ่ะนี่ ผมก็เลยตั้งกล้องนิดนึงบรรยากาศมันมันเย็นดีครับหมองนี้เนาะ อ่าถ่ายไปเรื่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆเด้อครับเนาะเฮ็ดคือผมนี่ละมันสิม่วน ไผบ่ม่วนผมม่วนผู้เดียวก็ได้เนาะครับเนาะแม่นบ่ผู้สาวส่ำน้อย นี่ครับผม แวะลงไปเบิ่งหนูมันบ่พ้อหนูก็หนีครับทีนี้ นี่ครับผม ผมว่าผมพ้ออยู่หม้องนี้ผมตอนผมมาใส่มันเล็ดๆอยู่หม้องสานี่ครับสานี่ล่ะ เล็ดๆตัวนึงครับป่ะ ย่างครับผม โอ้ยเนาะ แดดร่มลมตกครับเหงื่อแตกเหงื่อแตกน้ำแตกน้ำแตกครับผม โอ้โห เป็นไงครับบรรยากาศแถวบ้านผมเสียงนกเสียงนกจิ๊ดจ๊าดจิ๊ดจ๊าดครับผมคันซีดซาดเป็นเสียงคนเนาะครับเนาะจิ๊ดจ๊าดเป็นเสียงนกเสียงหนู โอ้ยยังดำๆมันทั้งมีหมดมันพูด มันคือเรืออยู่ เดี๋ยวจะจางไปเบิ้งครับผม อ่า นี่แหละครับใส่แถวนี้ละ โอ้ยบ่ได้ช่วยหนาครับบ่ได้ล้างหน้ามาหน้าแหลหน้าดำทำงานได้ผู้สาวสำน้อย รับให้ได้นะครับรับบ่ได้ก็บ่ต้องรับนะครับนะตัวผมนี่ เฮ้ยเนาะ นี่เป็นไงครับอุ่นอกอุ่นใจครับเพราะว่าผมมากับพระครับผมเลี้ยงกระเฮยครับผม นี่ครับบรรยากาศที่หมดครับ พิกัดนี่นะครับผมว่าผมใส่นี่เดี๋ยวผมมาเลียนแลดตัวนึงอยู่นี่นะครับนี่ ใส่อย่างเดียวครับผมหาอยู่หากินสไตล์ผมครับผม มาคนเดียวก็เสียวได้ครับผมมาตมาตะเวนแล้วก็จะ